สวัสดีครับน้องครับ มาต่อกันกับเรขาคณิตเข้าเตรียมในวันนี้นะครับ มาต่อกันที่โจทย์ข้อนี้เลยนะครับ โจทย์ค่อนข้างยาวเลยมีรูปประกอบเรียบร้อย เขาบอกจากรูปเนี่ย โอ หนึ่ง โอ สอง โอ สาม เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับ รัศมีเป็น สาม สอง หนึ่ง หน่วยนะครับ ตามลำดับเนี่ย โอ หนึ่ง โอ สอง โอ สาม นะเป็นจุดศูนย์กลาง แล้วความยาวรัศมีเป็น สาม สอง หนึ่ง อ่ะพี่ขอเติมในรูปไปเนาะ ความยาวรัศมีเป็น สาม เป็น สอง แล้วก็เป็น หนึ่ง ตามลำดับ ก็ไล่เลย สาม สอง หนึ่ง ตามลำดับนะครับเขาบอกวงกลมทั้งสามเนี่ยสัมผัสกัน จากจุด โอ หนึ่ง กับ โอ สาม ก็คือวงซ้ายสุดกับขวาสุดนะครับ ลากเส้นตั้งฉากกับแนว พี คิว อ่ะ พี คิว ก็คือปลายนี้เลย จาก โอ หนึ่ง กับ โอ สาม เนี่ยลากตั้งฉากขึ้นไป ลากตั้งฉากขึ้นไปนะครับ ไปตัดวงกลมที่จุด S กับ T เนี่ยลากไปตั้งฉากแล้วก็ไปตัดที่ S กับ T จากนั้นลาก พี เอส ครับ กับลาก คิว ที เห็นไหมลาก พี เอส กับ คิว ที ไปตัดกันที่จุด R เนี่ยก็ลากเชื่อมไปปึ๊บแล้วไปตัดกันที่จุด R เห็นไหมจากรูป R เป็นมุมฉากด้วยนะครับเขาบอกพื้นที่แรงเงาดังรูปเนี่ยนะครับ มีค่าเป็น P ส่วน Q ตารางหน่วยเนี่ยเจ้าพื้นที่ส่วนแรงเงาตัวเนี้ยมีค่าเป็น P ส่วน Q ตารางหน่วย โดยที่ พี คิว เป็นจำนวนเต็ม และก็หอรมอของ พี คิว เป็นหนึ่ง ก็คือ พี คิว เป็นเศษส่วนอย่างต่ำมาแหละ ถ้าพูดจาภาษาชาวบ้าน ก็คือ P กับ Q เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะครับ จงหาค่า P บวก Q ครับว่ามีค่าเท่าไหร่อ่าพูดง่ายๆคือน้องก็ต้องแก้พื้นที่แรงเงาให้ได้แหละ ว่าได้พื้นที่แรงเงาเท่าไหร่ แล้วก็ตัดให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ แล้วก็จับมาบวกกันแค่นั้นเองอ่าทุกคนมาลองช่วยพี่คิดซิ เอ๊ะเราจะหาพื้นที่แรงเงาตัวนี้ยังไงดีนะว่าถ้าหาตรงๆมันคงไม่มีสูตรเรขาอะไรมารองรับหรอก ก็ต้องใช้วิธีการหักลบพื้นที่เอาถูกไหมครับ ดูจากรูปเนี่ยเราก็เริ่มวางแผนก่อน เอ๊ะเราจะหาพื้นที่แรงเงาตัวนี้ด้วยวิธีไหนดี มันก็ต้องเริ่มจากพื้นที่สามเหลี่ยมรูปใหญ่ก่อนเลย ก็คือสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ ตัวเนี้ยนะรูปใหญ่ตั้งก่อนเลย แล้วก็ค่อยๆลบส่วนที่เป็นสีขาวไป เนี่ยเนี่ยค่อยๆหักส่วนที่เป็นสีขาวไปให้หมด เราก็จะได้พื้นที่ส่วนที่แรงเงาละอ่าเพราะเราเห็นเป้าหมายนะเราก็จะหาพื้นที่สามเหลี่ยมรูปใหญ่ แล้วก็ค่อยๆหักไปนะครับ พื้นที่ส่วนที่หักก็จะแบ่งเป็นประเภทประเภทละนะครับ เดี๋ยวพี่จำแนกประเภทให้ดูก็ได้อ่าตัวแรกก็คือพื้นที่สามเหลี่ยม เนี่ยส่วนนี้หักเห็นไหมสามเหลี่ยมจะมีสองรูป เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นครึ่งวงกลมไอ้โทษหนึ่งในสี่วงกลม แล้วก็ส่วนที่เป็นครึ่งวงกลม เนี่ยค่อยๆไล่ไป ซึ่งไอ้ส่วนที่หักเนี่ยหาสบายเลย ไอ้ส่วนที่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากก็ ฐานสามสูงสามแน่ สูงเท่ากันนะครับ เพราะว่ามันเป็นรัศมีวงกลม ถ้ารัศมีสามหน่วยก็สามทั้งคู่ เราก็จะได้เส้นนี้เป็นสามด้วย ทันไหมขณะที่อันนี้ก็หนึ่งในสี่ของ วงกลมรัศมีสามครึ่งวงกลมรัศมีสอง หนึ่งในสี่วงกลมรัศมีหนึ่งอันนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วมุมฉากเหมือนกัน เพราะว่ารัศมีเป็นหนึ่งทั้งคู่ ถูกไหมฮะอ่า ทีนี้พอเราเห็นแล้วว่าถ้ารัศมีเป็นหนึ่งกับหนึ่ง สามกับสามแปลว่ามุมเนี้ยก็คือสี่สิบห้าองศา ถูกไหมฮะมุมตรงนี้ก็คือสี่สิบห้า มุมตรงนี้ก็คือสี่สิบห้าด้วย แสดงว่ามันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะมุมที่ฐานสี่ห้าทั้งคู่แล้วก็เป็นหน้าจั่วแบบมุมฉาก อ่าถูกไหมฮะเดี๋ยวเราก็หาพื้นที่สบายแล้วเอาหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงเลยก็ได้ เราแก้ความสูงอย่างง่ายๆได้เลยครับข้อนี้ อ่าเพราะว่าเรารู้ความยาว พี คิว อยู่แล้ว อ่าเราไล่ความยาว พี คิว ให้ดูก่อน ตืด จาก P ไป Q ยาวเท่าไหร่ฮะ สามบวกสามบวกสองบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็กลายเป็นเท่าไหร่หก แปดสิบสิบสองถูกไหมครับทั้งหมดนี้ยาวสิบสอง แต่มันเป็นสามเหลี่ยมแบบหน้าจั่วถูกป่ะเพราะถ้าเราลากเส้นจากจุดยอดลงมา ตั้งฉากกับฐานเมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะแบ่งครึ่งฐานด้วย ฐานก็จะแบ่งเป็นหกกับหก จริงไหมสิบสองก็จะแบ่งเป็นหกกับหกถ้าตรงนี้หกตรงนี้หกตรงนี้ก็หกด้วย บอกพี่รู้ได้ไงคะเพราะเวลาเราลากสามเหลี่ยมหน้าจั่วมันจะแบ่งครึ่งมุมยอดครับไอ้เก้าสิบก็จะแบ่งเป็นสี่ห้ากับสี่ห้า เห็นป่ะมันก็จะกลายเป็นหน้าจั่วอีกรูปหนึ่งซ้อนอยู่ เห็นไหมสองด้านนี้ก็จะเท่ากันแน่ๆเพราะถ้าไอ้นี่หกสูงก็หกด้วย เนี่ยพอเราแกะตรงนี้ได้นะเดี๋ยวเราก็ตั้งพื้นที่สามเหลี่ยมแล้วก็ค่อยๆหักไป เราก็จะได้พื้นที่แรงเงาละ เห็นไหมครับอ่าถ้างั้นเรามาช่วยกันเลยนะพื้นที่แรงเงานะครับ อ่าพี่ก็ขอแทนค่าเลยนะสตาร์ทที่พื้นที่สามเหลี่ยมก่อน พื้นที่สามเหลี่ยมก็หนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง ก็หนึ่งส่วนสองคูณสิบสอง แล้วก็คูณหก หนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงถูกไหมครับค่อยๆลบไปฮะอ่าพี่ลบส่วนที่เป็นสามเหลี่ยมก่อน หนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงสองครั้ง เอาสามเหลี่ยมไปก่อนเลยเนาะก็ลบด้วยหนึ่งส่วนสองคูณสามคูณสาม ลบด้วยหนึ่งส่วนสองคูณหนึ่งคูณหนึ่ง นี่หักสามเหลี่ยมไปแล้วสองอันนะครับ หักด้วยหนึ่งในสี่ของวงกลม วงกลมก็คือพาย r กำลังสอง อันนี้มันหนึ่งในสี่ส่วน ก็เป็นพาย r กำลังสองส่วนสี่ ก็จะลบด้วยพาย รัศมีเป็นสามเนาะ r กำลังสองส่วนสี่ แล้วก็ลบด้วย อันนี้คือครึ่งวงกลม ก็เป็นพาย r กำลังสองส่วนสอง r เป็นสองด้วยนะครับ แล้วก็ลบอีกหนึ่งในสี่วงกลมตัวนี้ ก็คือพาย r กำลังสองส่วนสี่อีกทีหนึ่งอ่านี่คือตั้งสมการเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าขออนุญาตคิดเลขต่อนะคะ เท่ากับไปนะ ตัวนี้ก็กลายเป็นเอาสองไปตัด เหลือสามสิบหก ลบด้วยเก้าส่วนสองแล้วก็ลบหนึ่งส่วนสอง ลบด้วยตัวนี้เป็นสามกำลังสองคือเก้าก็กลายเป็นเก้าส่วนสี่พาย ไอ้ตัวนี้ตัดได้ก็ลบอีกสองพาย แล้วก็ลบอีกพายส่วนสี่ นะ เก้าส่วนสองลบหนึ่งส่วนสองก็เป็นสิบส่วนสอง ก็คือห้าถูกไหมครับสามหกลบห้าไปก็เหลือสามสิบเอ็ด อ่าพี่ช่วยคิดเลขเลยนะ ข้างหลังก็เก้าส่วนสี่พายกับพายส่วนสี่ก็กลายเป็นสิบส่วนสี่พายถูกไหมครับก็คือห้าพายส่วนสอง ลบอีกสองพายก็กลายเป็นลบเก้าพายส่วนสอง เนี่ยได้ละ อ่าตัวเลขไม่ชัดขออนุญาตเขียนใหม่ ตืดเก้าพายส่วนสองเนาะ สุดท้ายก็แทนค่าพายครับด้วยยี่สิบสองส่วนเจ็ด แทนตามโจทย์นะเขาสั่งให้แทนเท่าไหร่ก็แทนไปนะครับก็เป็นเก้าส่วนสอง คูณกับยี่สิบสองส่วนเจ็ด อ่าก็แม่สองตัดได้นะครับ ก็เหลือสิบเอ็ด ก็กลายเป็นเท่าไหร่เนี่ยกลายเป็นสามสิบเอ็ด ลบด้วยเก้าสิบเก้าส่วนเจ็ด เอาเจ็ดคูณไขว้ขึ้นไปนะครับแล้วก็ลบเก้าสิบเก้าจะได้หนึ่งร้อยสิบแปดส่วนเจ็ดครับ ตัวนี้แหละคือพื้นที่แรงเงา เนี่ยตัวนี้คือพื้นที่แรงเงาแต่เขาบอกว่ามันคือ P ส่วน Q ใช่ไหมครับและอันนี้ตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำมานะมันตัดไม่ได้แล้ว นะครับแสดงว่า P ก็คือหนึ่งร้อยสิบแปด ตัวนี้คือ P Q ก็คือเจ็ดครับ สุดท้ายท้ายสุดเขาต้องการ P บวก Q ก็กลายเป็นหนึ่งร้อยสิบแปดบวกเจ็ดจ้า หนึ่งร้อยสิบแปดบวกเจ็ดก็กลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้านั่นเองนะครับ คำตอบก็จะตรงกับช้อยข้อที่หนึ่งพอดี นะ ก็ถือว่า ไม่ถึงกับซับซ้อนมากแต่ว่าตัวเลขอาจจะ เยอะนิดนึงนะครับสำหรับเรขาคณิตข้อนี้นะครับก็ถือว่าน่าเรียนรู้ดีเหมือนกันนะครับ สำหรับแนวโจทย์แบบนี้นะครับเห็นเลยว่าถ้าเกิดเราจำสูตรของพวกพื้นที่ได้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมพื้นที่วงกลมนะครับแล้วก็จำพวกสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่วสามเหลี่ยมมุมฉากได้อะไรแบบนี้นะครับพี่ว่าโจทย์แบบนี้ไม่น่าจะเกินความสามารถของพวกเราเลยในวันสอบจริงนะครับจุดที่ต้องระวังนิดนึงคือเรื่องของตัวเลขอาจจะเยอะนิดนึงเพราะวันสอบตั้งสติให้ดีนะครับระมัดระวังเรื่องการคิดเลขพี่เชื่อว่าถ้าออกแนวนี้อีกแล้วน้องจำสูตรได้แล้วคิดเลขแบบแม่นๆไม่คิดเลขผิดพี่ว่าคะแนนต้องอยู่ในมือเราแน่นอนนะครับนี่คือแนวของเรขาคณิตที่น่าสนใจในวันนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ